สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพระเสาร์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก สิงหาถึง สิบห้า กันยานะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีสิงห์อย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์จะเล็งลัคนาราศีสิงห์ในเรือนปัตตนิ ช่วงนี้ดาวเสาร์เดินถอยหลังหรือเดินพักนั่นเอง และจะอยู่เล็งลัคนาราศีสิงห์จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดระยะเวลาประมาณเดือน ห้า เดือนกว่าหรือร่วม หก เดือนชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระเสาร์มาจากเรือนอริ แต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเดินถอยหลังเข้าสู่ในเรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรัก แปลว่าการลงทุน แปลว่าหุ้นส่วน นั่นแปลความหมายว่าคุณจะต้องมีปัญหาเรื่องความรักแน่นอน อาจจะมีความคิดไม่ลงรอยกัน ขัดแย้งกันทะเลาะกัน จนถึงขั้นทำให้เลิก แล้วต่อกันหรือหย่าร้างกัน อาจจะมีเรื่องของมือที่สามหรือมีปัญหากับคู่ชีวิตของคุณ ไม่ว่ากรณีใดกรณีหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่หากไม่ใช่เรื่องของความรัก การลงทุนที่คุณเคยลงทุนมาก่อนหน้านี้จะมีปัญหา เช่นลงทุนไปแล้วเงินจม ขาดทุนไม่ได้กำไร หรือลงทุนกับหุ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้อง หรือลงทุนด้วยตัวเอง หรือลงทุนกับคู่ครองคู่ชีวิต ก็จะมีปัญหาสายป่านไม่ยาวพอ เอ่อ เงินหมดหน้าตักทุนหาย แล้วก็ผลลัพธ์ในการลงทุนคือธุรกิจไม่ดีเลย ฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามประคับประคองตรงนี้ให้ได้ เพราะมันจะเสีย ราวๆห้าเดือนกว่าร่วมหกเดือนเลยทีเดียว ถ้าประคับประคองไม่ได้อะไรจะเกิดในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสามเรื่องนี้เช่นกัน ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีสิงห์ก็ลองคอมเมนต์มา และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ